มันไม่มี มันไม่มีหน้า interface หน้าเกมที่กด play เข้ามา พอผมคลิกลิงก์ปุ๊บแม่งเข้ามาเลย เออ LastTrainHome นะ เอ่อ กับ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร รถไฟกลับบ้านเที่ยวสุดท้าย มาเป็นแบบว่าเกมแปดบิตเลย เพราะผมชอบเกมแบบนี้มากเลยนะแปดบิตอะ มันดูแบบว่าคลาสสิก อ้าว คุณหลับเลยเหรอ โอ้ย อย่าไปปลุกเขาเลย โอ้แต่ว่าการการนั่งรถไฟตอนกลางคืนไปเลยอุ้ยโอ้เสียงดังมากเลยอะโอ้ คุณลุงครับ ไอ้บ้าเอ้ย ไฟแช็กไม่ติดเลยเอ่อ ผมว่าลองลองเช็คแก๊สข้างในไฟแช็กไหม เออ อาจจะมีปัญหา อุ้ยไอ้เต้า เฮ้ยน้องกำลังวิ่ง เนาะ น้องอยู่คนเดียวเหรอ ข้างนอกสงสัยข้างนอกที่อยู่ตรงโบกี้ที่อยู่ข้างนอกที่สูบบุหรี่น่าจะเป็นพ่อเขา หรือเปล่าวะ เอ่อ หนึ่งสองรัดรองเท้าฮะ สามสี่ล็อกประตู ห้าหก get your fix ซ่อม เอาไปซ่อม เจ็ดแปดอย่าช้า เก้าสิบคุณไม่ใช่เพื่อน โอ้ น่าจะอ้วกแสดงว่า เมารถอารมณ์แบบเมายานพาหนะคุณลุงครับโอ้หนังสือเยอะจัง ไม่อันนี้ก็ไม่ใช่เหมือนกันน่ะฮะ โอ้ นานตรงนั้นน่ะพ่อหนุ่ม เอ่อเห็นหน้าสุดท้ายของกระดาษอันนี้หรือเปล่า ฉันฉันมองหาทุกที่แล้วอะแต่ว่า ถ้าถ้าถ้าเธอเจอแล้วก็ฝากเอามันมาให้ลุงด้วยนะ อย่าลืมล่ะหน้าสุดท้ายของกระดาษนี้ เอ็นผมเป็นใคร ไปต่อไม่ได้แล้ว คุณผมเป็นพนักงานที่กำลังจะกลับบ้าน ส่วนคุณเป็นแค่คนที่อ่านหนังสือพิมพ์ผมเหนื่อยจากการทำงานแต่คุณก็ยังให้ผม ไปตามหาหนังสือพิมพ์อย่างนั้นนะ ไหวไหมครับ เออ ตอนนี้อ้วกหลายรอบ <laughs> อุ้ย ไอ้ต้าก็ยังคงจะอุ้ยเหมือนเดิมเลย อย่าเลยอย่าดีกว่าอย่าดีกว่า ว่า อ้าว บ้าเอ้ยไฟแช็กยังไม่ติดก็ยังไม่ติดเหมือนเดิมนะฮะ ถ้าไม่ไหวก็อ้านี่ไง โอ้เฮ้ยน้องชาย ฉันไม่เคยเห็นได้มาก่อนเลยดิมีอะไรที่ต้องการหรือเปล่าอ้าวอยากได้หนังสือพิมพ์จากฉันเหรอ เอาไปสิน้องชาย ฉันฉันให้แค่อันเดียวเท่านั้นนะเพราะว่าฉันหนาวเนี่ย อืมโอเค เอาไปเลยพ่อหนุ่ม หลับให้สบายล่ะเขาคิดว่าเราเป็นคนไร้บ้าน what the fuck เขาคิดว่าเราเป็นคนไร้บ้านแล้ว <laughs> แล้วเขาก็เลยให้หนังสือพิมพ์มาเอามาห่มนอนในบ้าเอ้ย พอเห็นผมใส่สูทผูกเนคไทขนาดนี้คุณยังคิดว่าผม ไร้บ้านอย่างนั้นเหรอ อ่า กระดาษที่นายถือนั่นแหละพ่อหนุ่ม ใช่เลยดีแหละที่ฉันกำลังตามหาอยู่ละ พระเจ้าขอบคุณพระเจ้าพ่อหนุ่มเอาเอาดิไปสิ คุณได้ไฟแช็ก ฉันไม่ใช้มันแล้วหรอนะ ขอบคุณอีกครั้งนะพ่อหนุ่ม เอาเรามาดูสิสี่สิบสามหก โอ้หนู เล่นเกมต่อคำเหรอเขาเล่นเกมต่อคำมาดิ เออนะ จะไปยุ่งเขาเลย เดี๋ยว <laughs> น่าจะกำลังอ้วกอยู่ น้องคนนี้มันน้องคนนี้เป็นผู้ ร้องเพลงอ่ะ ไอ้เต้า อ้าวนี่ไงเฮ้ยไอ้ดู ไฟแช็กที่แกถืออยู่นั่นแหละ เอาส่งมันมาให้ฉันเฮ้ยดูดูนักเลงไปฉันขอยืมหน่อยได้ไหม อ่าสุดยอดไปเลย รู้อะไรไหมหนู เนี่ยแหละคือบุหรี่ตัวสุดท้ายของฉันแหละนะ ฉันว่าฉันจะเลิกแล้วนะ หลังจากรถไฟคันนี้จอด ฉันจะกลับบ้านไปหาครอบครัวของฉัน ดูนี่สิ ลูกหมาของฉัน น่ารักใช่ไหมล่ะ ยังไงก็เถอะไอ้หนู บุหรี่เนี่ยมันไม่ดีต่อสุขภาพนะ มันจะกัดกินนายช้าๆ Who sick between us the two car หมายความว่าไงสามารถซื้อรถได้สองคันอ๋อโบกี้ที่สองเขา drop อะไรสักอย่างไว้ อ๋อมันทำตก อ๋อที่อยู่โบกี้ขวามือ ทำตกทำอะไรสักอย่างตก แล้วก็มีเด็กขโมยไปเหรอเด็กหยิกไปโอ้แล้วฉันก็กระซิบนะแล้วฉันก็เห็นเด็ก เด็กคนนั้นนะเอาไป เด็กพวกเด็กแบบนั้นจะเอายาแบบนั้นไปทำไมอ่ะ แย่ก็เถอะหนู เดินทางดีล่ะ รถไฟมันยังวิ่งอยู่ใช่ไหม โอ้ shit คุณลุงหายไปไหน โอ้ ชี โอ้หนูยังอยู่ นี่ไอ้เต้า Hi Mister คุณคะ คุณอยากได้ ของที่ผู้หญิงคนนั้นทำตกเหรอ ได้สิ แต่คุณต้องตอบคำถามผม เอ่อ ผมเฮีย <laughs> ขอโทษคุณต้องตอบคำถามหนูก่อนค่ะ พร้อมหรือยัง เริ่มเลย เอ่อ คุณคิดว่ารถไฟคันนี้กำลังไปไหนเหรอ East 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 North เหนือ North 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 N E East East ใต้ปะ East ใต้ West ตะวันออก West ชัวร์เพราะมันไปด้านขวามือ นั่นคุณคิดอย่างนั้นเหรอ <laughs> ผิดแล้วล่ะ นี่นะมันเป็นคำถามหลอก พวกเราไม่ได้ไปไหนทั้งนั้นแหละ ฮะ งั้นเรากำลังไปไหนอะ คุณนี่ตลกนะ คุณไม่รู้เหรอว่าจะไปไหนอะก่อนที่จะมาที่เนี่ย ฮะ หลังจากที่ตอบคำถามของฉันที่นี่ คุณได้ยา ฝากอ่าเอายานี้ไปให้เขาด้วยนะ ไปให้เธอคนนั้นด้วยนะ เธอคนนั้นกำลังป่วยเนี่ย เฮ้ย what the fuck เอ้า เดี๋ยวมานะ ขอขอขอดูอะไรสักอย่างก่อน Oh my god The fuck was that <laughs> ไปหมดเลย มันล็อก ไปหมดเลย เออ อ่า คุณเจอยาฉันเหรอ อ่าฮะ ดีขึ้นเยอะเลย เอ่อ ขอบคุณนะ คุณช่วยชีวิตฉันเลย ฉันไม่อยากจะเชื่อ เดี๋ยว นี่มันแปลกเกินไป คุณไม่ควรอยู่ที่นี่ ฟังนะ คุณต้องออกไปจากที่นี่ เร็วเข้า ตามฉันมา Holy fuck เด็กคนนั้นโดน โดนหายไปไหนแล้วอะ ไอ้ผู้หญิงคนนั้นใช่ไหม ผมว่า ไอ้นักเรียนคนนั้นมันเล่นผมเปล่าวะ มันกำลังจะล่อผมไปอีกคนนึง ทำตัวเหมือนว่าไม่เป็นอะไรแต่ว่าเป็น ตายแน่เลย โอ้ Holy fuck ดนตรีมันกำลังกระหึ่มอยู่ในหูผม เฮ้ยเอ้ย ผมว่าแปลกๆแล้ว มันเริ่มเป็นใหญ่ๆแล้วนะ เดี๋ยว เดี๋ยว มัน ลังลังแมงมุมเหรอ อะไร นะอุ๊ย อะไรอยู่ข้างหน้า ผมไม่ใช่ใหญ่ไอ้บ้าเอ้ย อุ๊ย มันไม่เปิด มัน ไม่เปิด มันไม่ อุ๊ย เดี๋ยว ถ้าวิ่งได้มัน ไอ้เต้า เต้า ไอ้เต้า น้อง น้อง เปิดประตู เปิดให้ มันเปิดไม่ได้ มันเปิด มันเปิดไม่ได้ เอ้า เอ้า แล้วมึงจะล็อกประตูใส่กูทำไม เกือบแล้วไหมล่ะ มัน คุณเกือบจะกลายเป็นอาหารของยายนั่นแล้วนะ เหลือแย่กว่านั้น เออ ฟังนะ ขอบคุณที่ช่วยฉัน แต่คุณต้องออกไปจากที่นี่ รถไฟเนี่ยน่ะ ไม่ได้พาคุณกลับบ้าน ที่คุณต้องทำ คือหมุนไปรอบๆเจ็ดครั้ง ฮะ ได้ยินฉันไหมเนี่ย เจ็ดครั้งนะ อย่าลืม นี่คงจะเป็นจุด เอ่อ จุดที่ฉันต้องไปแล้ว เดี๋ยวสิ เราอาจจะได้เจอกันอีกครั้ง จำไว้นะ เจ็ดครั้ง แล้ว แล้วไอ้เกมสอง สองดีเนี่ย ผมจะหมุนยังไง ซ้ายขวา เจ็ดครั้งนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด พระเจ้ามันไม่ได้ผลนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอ้ อ๋อ มันต้องรอก่อน ครบเจ็ดครั้งแล้วเมื่อกี้มันได้ โอ้โห เรากำลังฝัน แต่เหมือนมันไม่ใช่ความฝันนะ ถ้าจาก ถ้าจากสิ่งที่ผู้หญิงคนนั้นพูดอะ อุ้ย ประตูเปิดแล้ว ถ้า ถ้าจากสิ่งที่ผู้หญิงคนนั้นพูดแสดงว่า รถไฟคันนี้มันมีอีกมิติหนึ่งที่เป็นมิติแห่งความฝันที่มีสัตว์ประหลาดอยู่ แล้วเรา แล้วเราเหมือนโดนมนต์สะกดให้เข้าไปในความฝันปะ แล้วแสดงว่าคนในโบกี้พวกนั้นก็น่าจะรอดปะ หรือไม่รอด อาจจะโดนกินหมดเลย อู้อย่างนั้น แล้วอย่างนั้นคนที่เขาบอกจะเลิกบุหรี่แล้วไปหาครอบครัว โอ้ฟ้า โอ้โห เอาวะ เป็นเกมสั้นอีกเกมหนึ่งที่ว่าผมชอบนะ ถ้าทำเป็นเกมเต็มผมว่าเดินในเรื่องได้อีกนะ แต่ยังว่าแหละเขาคงอยากทำให้เป็นเกมสั้นให้มันกระชับมากกว่า เออ ดีดีผมชอบคอนเซปต์ หมุนเจ็ดรอบ ไอ้หมุนเจ็ดรอบนี่แหละ ตอนแรกงงนะ ว่ามันจะหมุนยังไงวะ อ๋อ เดินไปเดินมาเจ็ดรอบ เหมือนกับซ้ายขวาซ้ายขวาให้เหมือนเหมือนหมุนนั่นแหละนะ เออ เกมดีอีกเกมว่ะ โอ้ my god ขอบคุณนะที่เล่นนะครับ กด X เพื่อออก ถ้ามี ถ้ามีเปิด โดเนท ผมให้เลย เกมนี้สนับสนุน แนะนำให้ทำเกมเต็ม